คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของแรงงานกันบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
แรงงานหารือทูตออสเตรเลียครับ เจรจาเปิดตลาดภาคการเกษตร พร้อมส่งออกแรงงานไทย เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามกันครับ นายพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานหารือกับดรแองเจล่าเจนแมคโดนัลล์นะครับเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศ เพื่อพบปะผู้ประกอบการหารือแนวทางการขยายตลาดแรงงานเกษตรในออสเตรเลียครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเองท่านก็กล่าวนะครับบอกว่ากระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อม ด้านภาษาให้แก่แรงงานก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ในส่วนของแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศนะครับ ส่วนใหญ่เป็นแรงงานที่เติบโตมาจากครอบครัวเกษตรกร อยากให้รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ย เปิดโอกาสให้กับแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากอิสราเอลได้ไปทำงานในออสเตรเลียนะครับ เนื่องจากแรงงานเหล่านี้เป็นแรงงานที่มีคุณภาพ และก็พร้อมที่จะพัฒนาทักษะด้านภาษาให้สอดคล้อง และก็สอดรับกับเงื่อนไขของออสเตรเลียที่กำหนดไว้ด้วยแหละครับ
ทางการออสเตรเลียนะคะยินดีอย่างยิ่งค่ะที่จะทำงานกับรัฐบาลไทยและกระทรวงแรงงาน โดยเฉพาะการส่งเสริมให้แรงงานไทยไปทำงานภาคการเกษตร โดยเฉพาะแรงงานที่มาดูแลสวนมะม่วง
อืม
รวมทั้งภาคเกษตรและอุตสาหกรรมอื่นๆ การหารือจะนำไปสู่ความร่วมมืออย่างใกล้ชิด ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียและประเทศไทยให้แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม